สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสมิตานันท์กองทุน เป็นรองประธานสภานักเรียนโรงเรียนอนุบาลทองอุ่นค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาประชาสัมพันธ์กิจกรรมในเดือนสิงหาคม มีดังนี้ค่ะ 1. กิจกรรมตลาดต้นรัก เป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กๆ รู้จักการวางแผนเรื่องเงิน การหารายได้เสริม และฝึกเป็นผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ค่ะ 2. กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมที่จัดขึ้นทุกปี เพื่อเป็นการระลึกถึงบุญคุณของแม่ค่ะ 3. กิจกรรม School Visit กิจกรรมสำคัญของโรงเรียนที่จะจัดขึ้นทุกปี กิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ผู้ปกครองเข้ามาชมบรรยากาศการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน และร่วมพูดคุยกับคุณครูและผู้บริหารเพื่อหาแนวทางในการพัฒนานักเรียนค่ะ 4. กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ กิจกรรมที่เด็กๆ จะได้สนุกสนานกับวิทยาศาสตร์ที่น่าตื่นตาตื่นใจค่ะ 5. ค่ายหุ่นยนต์ กิจกรรมของนักเรียนห้อง SM Tech ที่จะฝึกเขียนโปรแกรมคำสั่งหุ่นยนต์ และสุดท้ายกิจกรรมค่ายคุณธรรมค่ะ โดยกิจกรรมทั้งหมดนี้ทางโรงเรียนจะมีประกาศแจ้งวันและเวลาของกิจกรรมอีกครั้ง ผู้ปกครองสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของโรงเรียนได้ทางเพจ Facebook ของโรงเรียน และเว็บไซต์ www.tks.ac.th และกลุ่มไลน์ห้องเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันเด็กหญิงสมิตานันท์กองทุน มีเรื่องมาประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ